เอาละครับเรื่องราววันนี้นะซึ่งเป็นเรื่องของการทำของกันของคนหลายๆคนเนี่ยเจอกันนะปัญหาของคนในหมู่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นข้างบ้านกลางบ้านตรงข้ามบ้านหรืออยู่กันห่างอีกสิบบ้าน
แค่ขับรถสวนกันโมโหมันก็มี
อ่า ใช่มีแบบโอ้โหเดี๋ยวยิงกัน
อืม
ฆ่ากันนู่นนี่นะแต่นี่ทำของใส่กัน
อืม
โอ้โห ไม่รู้นะว่าใครถูกใครผิดนะแต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย บาปทั้งนั้น
ถูกต้องไม่ว่าใครจะถูกใครจะผิดค่ะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำปุ๊บ
อืม อืม
ก็คือบาป
คือบาปเลย แล้วบาปเนี่ยมันก็มองไม่เห็นด้วยไอ้ของเนี่ยมันก็มองไม่เห็นด้วย
อืม
เออซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ความรู้สึกเนี่ยมันเกิดจาก เราเห็นว่าเขาทำ
โทสะ
โอ๊ยเจ็บ
บางทีเขาจะไม่ได้ทำแต่ลักษณะเขาเป็นแบบนั้นเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงอ่า
เออ เออก็เป็นไปได้ ถูกไหมถูกไหม
ใช่
อ่าแล้วอย่างดวงวิญญาณต่างๆที่เกิดขึ้นมาผมก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ออฟเห็นเนี่ย มันมีผลทางนี้จริงหรือเปล่าด้วยเออ
จริงหรือเปล่าใช่ไหม อ่า เพราะว่ามันไม่มีทรายอะไรบอกว่าที่บ้านนี้เขาจะเจออะไรกันแบบนั้นนึกออกปะคะ
อ่า อ่าฮะ ครับ
แต่มันก็จับได้แค่วิญญาณผู้หญิงตัวเล็กคนเดียว
อือฮึ
กับวิญญาณผู้ชายชุดขาวคนนั้น
อืม
เออซึ่งเราพอไปจับผู้ชายชุดขาวปุ๊บก็รู้ว่าไม่ใช่สิ่งที่ทำให้บ้านนี้เป็นลบ
สิ่งที่คุณเห็นคืออะไร
เอาผู้หญิงก่อน
อืม
ผู้หญิงอะค่ะรู้สึกว่าเป็นการทำส่งมา
อือฮึ
จาก จากฝ่ายคู่กรณีแล้วกันเนาะ
อืม
ทำส่งมาในที่เนี้ยเป็นการทำส่งมาแบบไม่ถูกตาม ประเพณีอะค่ะ
อ่า
ไม่ถูกตามธรรมเนียมอ่า
อืม
ก็คือเป็นการเปิดหนังสือทำ
อืม
พอเสร็จแล้วพอมันทำไม่ถูกเนี่ยคือทำไม่สุดรอบเต็มวงของมันอะ
อืม
ตัวของเนี่ยมันก็ไม่รู้จะไปไหนอะ
อืม
มันก็เลยแสดงผลอยู่หน้าบ้านตอนที่เราอยู่กันข้างบน
อือฮึ
คืออยู่ดีๆอะพอเราเห็นปุ๊บทุกอย่างมันก็นิ่งไปสักพักหนึ่งอะค่ะแล้วมันก็ได้ยินเสียงกรี๊ดขึ้นมา
ครับ อืม
แล้วก็กลายเป็นคนนั้นไปวิ่งอยู่หน้าบ้าน
ครับ
เออก็เลยแบบอ๋อเนี่ยคือเขาไม่รู้จะไปไหนไง
อืม
คือถ้ามันเต็มรอบจริงอะค่ะ คนเนี้ย อ่าผู้หญิงเนี้ย
อืม
จะต้องกลับไปบอกคนที่ทำมา
อืม
ว่าฝั่งเราอะรู้แล้ว
อืม
ให้ฝั่งนั้นเตรียมตัว
อืม
แต่ทีเนี้ย มันไม่รู้จะไปไหนอะไม่รู้ทางเข้าว่าเข้าไปยังไง
อืม ครับ
กลับเข้ามาบ้านนี้ก็เข้ามาไม่ได้เพราะเขารู้แล้ว
อืมของสิ่งนี้ที่ทำมาเนี่ยมันไม่สมบูรณ์แบบ
ใช่มันไม่เต็มวงโคจรของมัน
อ่าฮะ ประสิทธิภาพเลยไม่ดีเท่าที่ควร
ถูกต้องค่ะ
นี่โชคดีนะ เออ
ถือว่าสำหรับหนูนะ
เออ
ไม่ดีนะ
อืมทำไมอ่ะ
คนมีวิชาไปเลยอ่ะยังดีสักกว่านะ
อ๋อเหรออันนี้ดีที่เขาไม่เจ็บไม่ป่วยไม่อะไร
โชคดีต้องบอกว่าโชคดีซ้อนซ้อนโชคดี
คือ
คือคนทำอ่ะมันก็ โอเคอาจจะอ่านถูกทั้งหมด
อืม
มันก็เลยเป็นของตามนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คนทำมันอ่านไม่ถูกทั้งหมดล่ะ
อืม อืม
อ่านผิดไปตัวสองตัวอย่างเงี้ย
อืม
แล้วกลายเป็นอีกรูปร่างหนึ่งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
อืมฮึ
มันจะหนักกว่านั้นเพราะมันแก้ไม่ได้
อ่าสรุป เป็นมันดีหรือเป็นหรือไม่ดี อันนี้บอกว่าถ้าเจอคนที่เป็นมันจะดีมันจะ perfect แต่อันนี้พอบอกเจอคนไม่เป็นมันน่ากลัวกว่า
ไม่ คือในทางทางวิชาแล้วกันเนาะทางวิชาถ้าคนมีวิชามันไม่น่ากลัวค่ะมันมีผูกมันมีแก้
อย่างสมมติว่า
ทุกอย่างมีบอกอยู่
ออฟออฟทำใส่มา
อ่ะ
ผมรู้ว่าอันเนี้ยโดนแน่ๆเราก็แก้ได้ถูกตัวก็จบ
ก็ผูกกับแก้จบ
อืม
จบ
เท่ากันศูนย์
อืม
แต่ถ้าอยู่ดีไอ้นี่บอกโดนของสมมติผมเป็นอาจารย์แก้มึงโดนยังไงวะ
อืม
มันคลุมเครือมึงจะโดนก็ไม่โดนจะนู่นนี่นั่นก็ไม่แล้วมันจะเป็นช่องว่างให้คนชั่วมาทำมาหากิน
อืม
คนชั่วเช่นเฮ้ยอย่างนั้นเดี๋ยวผมตามไปดูบ้านคุณดิ
อืม
ถ้าเป็นคนดีก็แล้วไปถ้าเป็นอาจารย์สายชั่วมึงต้องเอาไอ้นั่นไปเอาไอ้นี่ไปมึงต้องเติมอันนั้นต้องเติมอันนี้สรุปเละเทะเลย
ยิ่งแก้ไม่ถูกแก้ผิดไปหมดเหมือนโดนงูกัดแล้วหาเซรุ่มไม่ถูก
อ่าก็ต้องสุ่มเซรุ่มไปเรื่อย
ใช่
อ่าฮะแล้วเซรุ่มชนิดงูชนิดนี้เป็นงูชนิดใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นมาแม่งยังไม่มีใครเคยเจอบนโลกใบนี้
ๆถูกต้องมันไม่มีตัวแก้
ก็ งานงอกเข้าไปอีกเพราะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นวิชามันไม่น่ากลัวเท่าคนที่คาบลูกคาบดอกคนที่ไม่เป็นคนที่กำลังฝึกพวกนี้มันน่ากลัว
อุ้ย ขออภัยครับ
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วคนที่เป็นวิชาทำไมถึงไม่ดัดแปลงพันธุกรรมของของอ่ะ
เพราะว่าเขามีจารีตของเขาอยู่คนพวกเนี้ยค่ะ
มีขนบ
คือคนที่เล่นของหรือว่า
เออ
ทำวิชามีวิชาอะไรพวกเนี้ยค่ะหรือแม้ถึงกระทั่งรอยสักเองก็แล้วแต่เนี่ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาจะมีคำบอกเล่าของครูบาอาจารย์อยู่ว่าข้อวัดวัดปฏิบัติในการทำควรทำอะไรบ้าง
อืม ถ้าอย่างนี้จะแก้ได้ยังมีเขาเรียกว่าสามัญสำนึกในวิชาชีพ
ถูกต้อง คนที่มีวิชาจริงๆอ่ะเขาไม่ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
อืม
กว่าเขาจะทำของสักชิ้นหนึ่งได้อ่ะ
อืม
ต้องเป็นสิ่งที่บอกแน่ใจแล้วใช่ไหม
อืมแล้วก็ทำตามตามตำราที่ตัวเองเรียนมา
เขา ถูกต้อง
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
แล้วคนที่เป็นวิชาพี่เจ
มี
อืม
ศีลสูงกว่าพวกเราบางคนซะด้วยซ้ำ
อืม
อืม
แต่ทำของใส่เขาแล้วศีลทำไมถึงยังมีอยู่อ่ะ
เขารักษาครับพวกพวกนี้ใช้อภิญญา
อ๋อ
ใช้อภิญญาคืออภิญญาหมายถึงว่านั่งสมาธิเพ่งกสิณทำฌานอยู่ตลอดพวกนี้ไม่มีอ่ะไม่มาดูหนังเล่นแท็บเล็ตไม่มี
นั่งสมาธิอย่างเดียว
อุ้ย
เต็มที่เต็มที่ก็ฟังวิทยุ
อืม
แค่นั้นเองพวกนี้อยู่วิเวก
เดี๋ยวนะโอ้โหนี่มันน่ากลัวขนาดนี้นะคนทำของใส่เขาแต่กลับรอดได้ไม่บาปด้วย
บาปอะบาป
บาป
อ้าว
บาปแต่รอดต้องใช้คำนี้เพราะวิบากกรรมมันยังไม่ส่งผล
อ่ะบาปแต่รอด
รอดนะช่วงนี้เข้าใจไหมคะ
อืม
คือบาปแหละมันบาปอยู่แล้วแต่ช่วงเนี้ยคุณยังไม่โดนไงเพราะคุณมีวิชาอยู่
อืม
เป็นเกราะป้องกันตัว
คือผมพอผมฟังแล้วผมรู้สึกแบบอ้าวแล้วสรุปแล้วเออคน
งง
ดีไม่ดี
ทำของ
งง
มันดีหรือมันไม่ดีแต่มาประเด็นนี้ก่อนประเด็นที่คุณออฟกับอาจารย์เต้กำลังพูดอยู่คุณออฟกำลังบอกว่า
ค่ะ
ไอ้คนทำอะถ้าทำเป็นไม่น่ากลัว เพราะว่า
อ่าถูกต้อง
ยังมีเรื่องของ
ทางแก้อยู่
ทางหนึ่งทางแก้
อ่า
สองเขาเรียกว่าอะไรนะความเป็นนักเลง
ความเป็นนักเลงคือ
คือสัจจะของตัวเอง
ใช่คือสมมุติว่าถ้าผมจะทำใส่พี่เนี่ย
เขาเรียกว่าอะไร อืม
กูหมั่นไส้มึงกูจะทำใส่มึงเนี่ยแหละ
อืม
แล้วบางคนประกาศเลยนะกูจะเอามึงให้ร่วง
อืม
นี่คือนักเลง
อืม
มึงไปเตรียมป้องกันเลย
อืม
ไม่ทำลับหลัง
ไม่มาแบบมาแอบขุดดินเอาของยัดไม่มี
หยอดอะไรไม่มีค่ะสมัยก่อนไม่มีแบบนี้
อืม
แล้วอาจารย์สมมุติพี่มีอาจารย์อาจารย์มึงมาก็ให้อาจารย์มึงรู้ด้วยว่ากูทำใส่มึง
เออ
อืม
อันนี้คือเรียกว่าวัดกัน
อ่า แต่คุณออฟกำลังกลัวในสิ่งที่เฮ้ยไอเนี่ยไม่เป็นเลย
ไอ้ไอ้พวกก้ำกึ่งเนี่ยแหละ
ใช่ พวกแบบเห่ออะเห่อเหิม
อ่า อย่างเช่นอย่างเช่นผมอธิบายง่ายๆ คือเหมือนคนต่อยมวย
อ่าค่ะ
อืม
ล้มแล้วห้าม
สาม
ซ้ำถูกต้อง
ห้ามซ้ำถูกไหม
อืม
ใช่
แต่ถ้าคนไม่เป็นเลยมันล้มแล้วมันซ้ำ
ซ้ำเละ
มวยกูก็ไม่เป็นกูใส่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 ไอ้นี่คือเอาตาย
เออ ซ้ำเละอย่างเดียว อ่า
ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลการทำแบบนี้บาปหมด
บาปทุกที่
โอเคบอกแล้วนะว่ามันบาปนะ
ทุกสถานทุกสถาน
อ่าอ่าอ่าแล้วอย่างเงี้ยพอเขาสวนกลับไปบาปไหม
ก็บาปสิคะไปเหลืออะไรอะคะ
ก็ผูกเวรกันไปอีก
อืมบาปส่วนของบาป
ถูก
มันเกิดขึ้นไปแล้ว
อ่า
เนาะคราวนี้วิธีป้องกันแล้วทำยังไงให้ทั้งสองฝ่ายหยุดกรรมนี้กัน
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือพี่สองคนต้องอโหสิกรรม คือหนูเข้าใจว่ามันยาก
อืม
กับการเป็นมนุษย์ปุถุชนทั่วไปแล้วจะละละโทสะ
อืม
ใครที่มาทำลูกเราอะเราเราก็ต้องเจ็บอะคือเราก็ต้องพร้อมจะใส่คืนแต่ทีนี้คือ
อืม
ถ้าเราปล่อยตัวตามกระแสกิเลสอะค่ะ
อือฮึ
สักวันหนึ่งเราก็ต้องตกเป็นทาสของกิเลส
ครับ
แต่ถ้าเราสวนกระแสกิเลสขึ้นมาค่ะ
อืม
ทางสว่างมันรออยู่ตรงนั้นนะ
อือฮึ
อืมมันก็น่าจะสวนดีกว่าไหม
อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะมันมีเสียง จากผู้ชายสูงอายุท่านหนึ่งเนาะบอกเข้ามาตอนนั่งอยู่ห้องพระ
ครับ
ถึงวิธีแก้
อืม
วิธีแก้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะแล้วก็วิธีป้องกันตัวของคนทั้งบ้านนี้
อืม
เขาให้ใช้ดอกบัวสีขาวสองดอก
อืม
ใส่พานไปนะคะไปที่วัดพระธาตุ ที่นครนะคะ แล้วก็ไปไหว้จตุคามสององค์ทางขึ้น ดอกบัวขาวหนึ่งดอกแล้วก็ดอกบัวขาวอีกหนึ่งดอกค่ะ แล้วก็เข้าไปไหว้ข้างใน พอเข้าไปไหว้ข้างในย้อนกลับออกมาอีกรอบหนึ่งเพื่อหยิบบัวขาวสองดอกเนี่ยกลับบ้าน
อืม อืมก็จะป้องกันตัวเราได้
ใช่ก็คือเขาให้พี่เก็บดอกหนึ่งพี่ผู้หญิงเก็บดอกหนึ่งแล้วก็พี่ผู้ชายเก็บอีกดอกหนึ่ง
อืม อืมแล้วก็มาไว้บูชาที่บ้าน
ดอกบัวสีขาว ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกว่าถ้าโดนของก็ต้องไปหาคนเล่นของ
อืม อืม
นั่นคือขุนพันธ์ถ้าถ้าคนนครเราก็จะรู้จัก อ่า
อืม
ก็ไปไหว้ที่บ้านท่านนะคะแค่นั้นเลย
อือฮึ อ่าเขามีเปิดเป็นพิพิพิธภัณฑ์อยู่ป่ะ
แล้วถ้าของติดตัวปุ๊บหมายถึงว่าของติดตัวพี่เข้าไปปุ๊บอะค่ะ
อ่า อืม
ถ้าก้าวพ้นคานบ้านท่านเมื่อไหร่อะ ของหลุดแน่นอน
อือฮึ
เพราะท่านเขาก็ลงไว้อยู่แล้ว
ครับอันนี้คือเขาบอกมาตั้งแต่ข้างบนแล้ว
ใช่ค่ะ
จานเต้
ก็ในในมุมของการแก้รอบบ้านหรืออะไรก็ตามอันนี้เดี๋ยวก็ไปแก้กันอีกทีหนึ่งแต่ในมุมของของหรืออะไรก็ตามที่ทุกคนฟังกันอยู่เนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันทำง่ายกันขนาดนั้นหรือเราต้องมีสัญญาณอะไรสังเกตว่าเรากำลังโดนของ
อือฮึ อืม
ข้อหลักการพื้นฐานเลยคนโดนมักไม่รู้
อืม
คนรู้มักไม่ได้โดน
อืม
นั่นหมายถึงว่าสมมติพี่โดนของปึ้ง เมียรู้ลูกรู้พ่อกูเปลี่ยนไปผัวฉันเปลี่ยนไป
อ่า
อืม
แต่ไอ้ผัวไม่รู้หรอกผัวก็บอกกูปกติแต่ฉุนเฉียวขึ้น
อืม อืม ถือมีดไว้อย่างนี้แล้วเอออ่าอ่าอ่า
อย่างนี้เลยถือสั่นอย่างเงี้ยมันก็เป็น เหตุเพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติบอกก็อย่างที่ที่พี่ผู้หญิงทำมาถูกแล้วว่าเอาน้ำมนต์ราดแม่งเลยหนีเก็บขึ้นห้องปิดล็อกให้มึงมีสติไปพอเขามีสติก็ค่อยมาคุยกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นในการที่คนที่โดนมักจะไม่รู้ตัวพยายามเช็ครีเช็คว่าเฮ้ยคนในครอบครัวเราไปทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใคร
อืม
มีปัญหาอะไรยังไงไหมอากับอาการเปลี่ยนไปไหม
อืมฮึ
แต่ในกรณีนี้ถือว่าโชคดีในประการหนึ่งคือไม่ได้กิน
ไม่ได้ทานจากสิ่งที่เขาทำมา
อ๋อ
ใช่หรือไม่ได้ถูกของเขาเอามาฝัง ไว้ในบ้านในที่
อืม อืม
อันเนี้ยก็ถือว่าเชิงโชคดีเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะกลายเป็นทำให้เขาเรียกว่าดวงมันตกโบราณเขาเรียกว่าติดเสนียด
อืม อืม
คือทำอะไรอะไรมันไม่ดีทำอะไรอะไรมันไม่ดีไม่เจริญ
อืม ก็ไม่เจริญ
อืม
เนี่ยมันติดเสนียดอยู่
มันก็เลยเป็นผลเกี่ยวกับงานอ่าควรหยุด
ใช่
หยุดซะก็คือใครหยุดก่อนก็ชนะแค่นั้นเอง
อืม อืมแล้วถ้าเขาทำกลับมาใส่อีกล่ะใส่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 มาเลยเราจะชนะไหม
ถ้าคนเรามันหยุดอะอโหสิกรรมมันย่อมเป็นเกราะคุ้มกันเราอยู่แล้ว
อืม มาถึงน้ำร้อนลวกลูกหยุดไม่ทำอะไรมัน
ไปไม่ใช่แล้ว
มาถึงโดน
อันนี้ละเมออันนี้ละเมอ
รถชนหน้าบ้านหยุดเราจะไม่ทำอะไรเขา
อันนี้ละเมอมันต้องมีแวบหนึ่งที่ต้องมีโทสะอันนี้เป็นเรื่องปกติ
เออ มาถึงป่วยหยุดเราจะไม่ทำเขาอันนี้มันเราจะทำได้เหรอ่
แต โทสะมันเกิดขึ้นได้พี่เจ
ครับ
แต่จริตที่เรากำลังจะโพ่งออกไปทำเนี่ย
อืม
เราควบคุมได้ด้วยสติ
เราจะทำไงอ่ะอันนี้ผมถามแบบถามจริงๆนะคือพอโดนแล้วปึ้ง
เออ
เออโทรหาตำรวจ
ถ้าเราชัดอ่า
ก็ไม่ได้เอาผิดใครก็ไม่ได้
ถ้าเราตอบ ถ้าเราตอบในฐานะปุถุชนใช่ไหมคะ
อ่า
หนูก็ไม่ยอม
อืม
อ่ะหนูก็ไม่ยอมแหละแต่ถ้าเราตอบตามหลักธรรมที่มันควรทำที่พระพุทธเจ้าท่านแสดงไว้อะ
อืม อืม อืม
ว่าทางจริงๆแล้วมันควรเป็นแบบนี้นะ
อืม
คือทางที่จะสลายโทสะได้เนี่ย
เออ
อืม
ต้องสลายด้วยความเมตตาเขา
อืม
ใส่โทสะเรามาเขาใส่ความเกลียดเรามา
เราก็ต้องยิ่งเมตตา
อืม
เรายิ่งเมตตาถามว่า
กลับไป
เช่น
เมตตาไง
เช่น
ทำบุญกรวดน้ำ อุทิศให้
ขออนุญาตขออนุญาตเอาแบบความเป็นจริง
อืม
เขาทำใส่ลูกนะ
อืม
อ่า
กรวดน้ำให้
เป็นผมนะถ้าถ้า
อ่ะแบบจริงๆนะตอนนี้คิดอยู่ว่าลูกเราโดนอยู่นะปุ๊บ
ถ้าสมมุติว่า <laughs> ไม่ต้องสดสดร้อนๆทะเลาะกับครูที่โรงเรียนเนี้ย
อืม เออ
ผมเดือดปุ๊บขึ้นพิมพ์ปึ๊ด
ทำของใส่ครูอ๋อไม่ใช่
เออ กวดมนต์ให้ครู
ไม่
เอ้ยไม่สวดนะกรวดน้ำให้ครู
โพสต์เลย เดี๋ยวจะสอนวิชาคุณธรรมจริยธรรมให้
อ่า
โอ้ขึ้นปี๊ดเมียโทรมาลบ
อ่า
เราก็เออเยี่ยม
เพราะฉะนั้นเมียคือเครื่องรางชนิดหนึ่งค่ะ
เราก็ใช่เว้ย
อ่า
กูโกรธ
เออ
อ่า
มันเหมือนดึงสติอะพี่เจ
อืม
ปึ้งโอเค
อันนี้คือคิดได้
ใช่
คิดได้ในมุมหนึ่งอันนี้คุณคุณลองตอบให้ผมเอาแบบไม่ไม่ต้องว่าตอบแบบพระเอกหรือนางเอก
อ่ะ
อ่า
นะเอาความจริงแล้วนึกถึงตัวคุณคุณจะทำยังไงเงี้ย
ก็ต้องถามว่าตอนเราทำเขากลับอ่ะ
อืม
เราสุขปะ
ไม่สุขอยู่แล้ว
เออ เราจะทุกข์คูณสองทำไมอ่ะ
สุขสะใจมีข้างหลังตอบมา
<laughs> เอ๊ะ
สุขสะใจเออ
เออสุขกับสะใจไม่เหมือนกันนะคะ
เออ
ถ้าจะเอาสุขอ่ะ ทุกอย่างมันก็ต้องสุขอ่ะ
อืมตอนนี้หยุดยังหยุดยัง
ก็น่าจะหยุดแล้วนะหมายถึงว่าหายใจ
คิดว่าเขาหยุดยังคิดว่าเขาหยุดยัง
ในในส่วนตัวผมที่ความรู้สึกผมว่าเขาอะ เบาลง
อืม
ด้วยความที่ผมความความรู้สึกส่วนตัวผมนะผมคิดว่ามันอาจจะโดนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปทำให้เขา
ครับ
อ่า
รู้สึกหยุดอะว่าเฮ้ยหรือเราเขาอาจจะแบบแย่อะไรเงี้ยแต่ในส่วนเหมือนที่อาจารย์ทั้งสองท่านพูดมา
อืม อืมอืม อืม
เมื่อแต่จริงอะผมเคยพูด กลับไปแล้วว่าเฮ้ยถ้าสมมุติว่า ขออนุญาตใช้แค่คำนี้นะว่าถ้าถ้าเกิดมันทำมาจริงอะ
ครับ
มึงก็วางซะ
อืมบอกแฟน
ใช่
วางซะ
มึงวางซะมึงจะไปผูกกรรมกับมันอีก
อืม
ให้มันจบที่ชาตินี้
อืม
อย่าไปผูกเวรผูกกรรมกันอีก คือในความรู้สึกผมอะในส่วนที่ว่าเขาทำมา เรามีสิทธิ์ที่จะโกรธ
ถูกต้องค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราโกรธแล้วเราเอาความโกรธนั้นนะ
อืม
ส่งกลับไปอะ
สวนไป
เออ
มันก็เป็นแรงตีกลับมาหาเราอีก
อืม
ซึ่งมันเหนื่อย
อืม
ผมว่า เฮ้ย จบแม่งชาตินี้แหละชาติหน้าจะได้ไม่ต้องมาพบมาเจอกันอีก
อืม
ใช่
อันนี้ผมจะให้มองในมุมหนึ่งนะ นี่เขาคิดได้แล้วนะ
อืม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่กำลังดูอยู่นะไม่ว่าจะเป็นคุณรู้ตัวว่าคุณกำลังทำใส่ใครอยู่
ค่ะ
หรือกำลังคิดจะทำ
หรือกำลังคิดจะทำ
หยุดซะ
หยุดเบรกซะ
ใครหยุดก่อนก็ชนะ
ถูกต้องสิ่งนี้ที่ที่พูดออกมาเนี่ยผมรู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่าง ผมเห็นตั้งแต่ตรงนี้แล้วเขามีบางสิ่งบางอย่าง
ถูกต้อง
เขามีบางสิ่งบางอย่างที่
ก็ผู้ชายชุดขาวนั่นแหละ
ถูกต้องเตือนเขาอยู่ตลอดเวลาให้คิดโป๊ะขึ้นมา
เตือนบอก
อืม
ลองสังเกตดูดีนะคะเวลาเสียงที่พี่เขาพูดตอนที่มันอยู่ในใจเนาะ
อือฮึ อืม
มันจะเป็นเสียงสำเนียงหนึ่ง
อืม
ซึ่งไม่ใช่สำเนียงทองแดงอ่ะ
ถูกต้อง
เออ
อ่ะฝากเลยครับอาจารย์เต้
ก็อย่างที่บอกครับคือขอให้มีสติในการใช้ชีวิตไม่ว่าจะโกรธจะเกลียดอะไรกัน
อืม
ไม่ชอบขี้หน้ากันอะไรขนาดไหนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมโลกร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คิดแค่ว่าถ้าเราทำไปเรา
ครับ อืม
ทำเขาไปสักวันหนึ่งเราก็โดนทำกลับเพราะฉะนั้นทุกวันเนี้ยที่เราโดนอยู่ก็ให้จงรู้ไว้ว่าแสดงในอดีตเราเคยทำเขาไว้
อืม
มันจะได้ไม่ต้องผูกเวรก่อกรรมกันอีก
อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องมีสติกันให้มากๆครับ
ครับผมคุณอ๊อฟครับ
ค่ะเอาฝากเรื่องนึงแล้วกันเนาะเรื่องการเรื่องจิตค่ะแม่พระแม่ค่ะมักจะมาสอนออฟเสมอว่าจิตตังดันตังสุขาวหา
ครับ
ซึ่งเป็นพุทธศาสนาสุภาษิตที่พุทธเจ้าบัญญัติไว้นะว่าจิตที่ฝึกดีแล้วนำสุขมาให้ค่ะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้น เมื่อไหร่ที่เราฝึกจิตจนเป็นนิสัยแล้วอะค่ะ อะไรที่มันมากระทบเราอะ
อืม
เราโกรธอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติของมนุษย์
อืมฮึ อืมฮึ
แต่เราจะตัดวงจรอุบาทพวกนี้ทิ้ง
อืม
โดยตัวเราเองแล้วเราก็จะสุขค่ะ
ครับ อืมฮึ
อืม
เอาละฮะนี่ก็เป็นเรื่องราวของ คนที่มีสังคมรอบตัวซึ่งมีอยู่แล้วเหตุการณ์การปะทะกันเพราะนั้นอยู่ที่ว่าใครมีสติแล้วหยุดก่อนกันกับการกระทำที่ผิดนะ
ใช่ค่ะ
อ่าใครหยุดก่อนคนนั้นชนะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นถามตัวคุณเองว่าคุณหยุดแล้วหรือยัง แต่สิ่งที่คุณไม่ควรหยุดเลยคือดูรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีนี่แหละครับแล้วก็ต้องขอไปขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณ A Amulet Dell Technology Hello Solar
โลลิปอป ดอทหลิงหลิง เอศักดาคม มังกี้ไดเรก
ก้าวนำบุญ อ้าปากค้างสตูดิโอ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สู้ๆครับ